มาแล้วสวัสดีครับนี้เรา วันหยุด นี่น่าจะเป็นคลิปแรกที่ลงในช่วงของปีนี้เลยเนี่ย ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยครับมันติดโควิดอ่ะ ที่ที่เราจะมาที่นี่คือ จังหวัดปทุมธานีครับเป็นคาเฟ่ ชื่อคาเฟ่ปิ่นโตนามีตาลไปดูกันดีกว่า ว่าเป็นยังไงครับมันเป็นคาเฟ่เปิดใหม่เนี่ย คงจะน่าจะเป็นเปิดใหม่แหละเพราะว่าเพิ่งเคยเห็นครับไปครับไป ชมคาเฟ่ปะ เจอไหม นี่ไปครับปะ โอ้นี่เราก็อยู่บริเวณลานจอดรถครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถของคาเฟ่เนี่ย ไปครับ เดี๋ยวเรา จะเข้าไปข้างในดีกว่า ว่ามีอะไรบ้างบรรยากาศเป็นไงครับไปดูข้างในครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน ทุ่งนานะครับ ของ ที่นี่ฮะ นู่นก็เป็นที่นั่งครับของรับประทานอาหารที่นี่จะมีอาหารเป็นข้าวแกงใต้ใช่ป่ะแล้วก็กาแฟ นั่งกินข้าวแกงใต้ด้านโน้น มีจุดทานอาหารมีโต๊ะนะ แล้วก็จะมีสะพานให้ถ่ายนี่ ก็จะมีต้นตาล ใช่ต้นตาลมาไม่รู้อะเราไม่รู้ว่า ต้น แล้วก็จะมีทุ่งนาเนี่ยครับโอ้โห ทุ่งนาตอนนี้กำลังสวยเลย เขียวขจีเลย ทุ่งนาสวยมากตอนนี้ ก็จะเก็บบรรยากาศ ไปเรื่อยๆให้ดูกันครับ ก็จะมีมุมถ่ายรูป ไปเดี๋ยวไปดูมุมถ่ายรูปตรงต้นตาลนู้นดีกว่า ไป ถ่ายตรงต้นไหนต้นปาล์มเหรอ
ต้นตาล
ตาลหรือปาล์ม
ตาล
ต้นตาลนี่ครับ อ๋อนี่ก็เป็นสิ้นสุดเหรอ
ใช่
อันนี้เป็นทุ่งนา เขียวเลย
ลงไปเลย
ไปที่ เขากำลังทำอะไรวะเนี่ยฉีดยาหรือเปล่า
ฉีดยาการหอยเชอรี่
อืม อืม ต้นกล้วย ไปถ่ายรูปหามุมถ่ายเดี๋ยว ไปครับ
พี่ฟิวถ่ายรูป
ต้น ตัดต้นข้าวหน่อย อืม อืม นี่เป็นบรรยากาศเวลาประมาณ5:30ไม่ร้อนนะคนกำลัง ถ่ายกันไม่ร้อนด้วย แดดไม่มีเลยถ่ายตอนนี้กำลังสบายๆครับ นี่โซนอาหารคนก็มากินนะ แต่อาหารน่าจะเหลือน้อยแหละ
เปิดทั้งวัน
นี่เป็นสะพานที่ถ่ายรูปแล้วก็ทุ่งนา ก็ เราพามาชมบรรยากาศของที่นี่ครับก็ไม่มีอะไรครับแล้วก็ จะเดินทางกลับ ที่นี่ก็เป็นบรรยากาศของปิ่นโตมีตาลเป็นร้านอาหารใต้ครับ แล้วก็มีกาแฟด้วยโอเคครับคลิปนี้ บ๊ายบายเจอกัน